อ่านไม่เจอนะ ตรงนี้นะดูให้ดี พอมานั่งอธิษฐานเสร็จท่านก็เริ่มตั้งความเพียรเลยว่า ตามปกติคนเราเนี่ยต้องมีความมั่นใจอะไรบางอย่างใช่ไหมถึงกล้าอธิษฐานเอาชีวิตเป็นประกันกันนั้นนะ ความมั่นใจอันแรกคืออะไร ไปลอยถาดแล้วอธิษฐานใช่ไหมถาดมันเป็นไง
ทวน
มันทวนกระแสมั่นใจอันที่หนึ่งแล้วใช่ไหม สองพอมากลางทางปรากฏว่าพราหมณ์นั้นถวายหญ้า เป็นหญ้าคาเนี่ยนะไม่เอาหญ้าอื่นนะ แล้วก็แปดกำมือด้วยนะไม่ใช่9กำมือหรือ6กำมือนะทำไมต้องแปดกำมือ
มา
นี่
มา
ความมั่นใจอันที่สองว่าอ๋อทางที่จะรู้เนี่ยมันจะต้องหมายถึงตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัว นี้เป็นปริศนาธรรม ว่าคนที่จะ บรรลุความสำเร็จได้เนี่ยต้องมีธาตุแท้ คือธาตุทองคำ นะต้องมีธาตุแท้อยู่ในใจที่หลวงพ่อเทียนใช้คำว่าคนจริงรู้ของจริง ถ้าคนไม่จริงจะทำไปนะเล่นเยอะๆแยะรู้ยากแต่คนจริงจะเจอของจริง ดังนั้นในสภาวะที่เป็นโพธิเป็นของจริงแต่ถ้าเราทำเล่นๆเนี่ย ไม่ตั้งใจจริงจังเนี่ยก็เจอยากนะดังนั้นพระพุทธเจ้าเจอมีธาตุแท้อยู่ในใจคือธาตุแห่ง ความตั้งใจนะคืออธิษฐานนั่นเองอันนี้ตีเป็นปริศนานะทำไมคนที่มีธาตุแท้อยู่ในใจเป็นคนที่ไม่กลัวตาย นะไม่กลัวตายหมายความว่าทวนกระแสใจตัวเองได้ ไม่ทำตามใจ คนที่มีธาตุแท้อยู่ในใจหลักก็คือไม่ทำตามใจตัวเองอะไรที่จะเป็นไปทำใจในทางไม่ถูกไม่ทำ สามารถที่หักดิบได้ นะอันนี้สัญลักษณ์นะนั้นเจ้าชายสิทธัตถะมีหลักอันนี้ก็คือ มันอยาก กินไม่ถึงเวลาไม่กิน นะมันอยากลุกไม่ถึงเวลาไม่ลุกนะ มันอยากดื่มไม่ถึงเวลาไม่ดื่ม อันนี้ก็เรียกว่าสามารถทวนกระแส แต่ว่าไม่ใช่ว่าฉันจะไม่กินเลยทั้งวันอย่างนี้บางทีมันก็ไม่ใช่นะคำว่าทวนกระแสคือในเป็นความต้องการของกิเลสจะไม่ทำตามมันแต่อันไหนที่เป็นความต้องการของร่างกายและธรรมชาตินี้ท่านถึงตอบสนองการตอบสนองต่อความต้องการของร่างกายนี้ไม่ถือว่าเป็นกิเลส แต่การตอบสนองต่อความต้องการของจิตในทางที่ผิดกาลเทศะและผิดธรรมเนี่ยอันนั้นเป็นกิเลสท่านจะไม่ตอบสนองตรงนี้คือการทวนกระแส ที่วางธาตุลงไปปั๊บเนี่ย ก็ทวนกระแสขึ้นไปนะทีนี้ โสธิยพราหมณ์ชื่อก็บอกว่าโสถีโสถีแปลว่าอะไรพระวันโสถีพระวันตุเตสัทธาโสถีพระวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลาย โสถี ที่เอามาใช้ภาษาไทยแล้วว่าสวัสดี มาจากว่าโสถี และความสวัสดีความปลอดภัย ทุกคนที่จะมีความปลอดภัยในชีวิตได้ต้องมีหญ้าคา8กำมือ ทำไมต้องเอาหญ้าคาไม่พูดถึงหญ้าอื่นเลยนะ เพราะหญ้าคามีคุณสมบัติ5อย่าง หญ้าคาตามภาษาบาลีชื่อว่ากุสาหญ้ากุสา แต่พอเอามาใช้ใน ท่านก็ยืมเอาศัพท์ว่ากุสาเนี่ยมาใช้ในบาลีว่ากุอะไร กุศล คำว่ากุศลแปลว่าแหลมแปลว่าคมเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของหญ้าคานี่มี5อย่างพอจะนึกออกว่า1หญ้าคามีลักษณะยังไง เอารากมาซะก่อนรากหญ้าคาเป็นไง มันทู่หรือมันแหลม พวกเราคงอยู่ที่นี่คงไม่เคยเห็นหญ้าคาหรอกนะเพราะในอเมริกาไม่มีหญ้าคา หนึ่งรากหญ้าคามันแหลม สองรากหญ้าคามันสกปรกหรือสะอาด ดึงขึ้นจากดินปั๊บโดยที่ไม่ต้องล้างสะอาดเลยขาวจั๊วะเลยนะ สองรากมันสะอาดสามรากหญ้าคาเนี่ยมันลึกหรือมันตื้น มันลึกโอ้โหไถเท่าไหร่มันไม่ยอมตายเผาเท่าไหร่ไม่ยอมตายเพราะรากมันลึกมากสี่ หญ้าคาตายยากหรือตายง่าย
ตายยาก
ตายยากขนาดเอายาราดแล้วมันยังไม่ตายเลย เผากี่ครั้งครั้งก็ไม่ตาย ต้องเอาอะไรไปกลบไม่ให้มันงอกมันถึงจะตาย และห้าเวลาคนจะมุงหลังคาเนี่ยเขาเอาหญ้าอะไร
เอาอย่าง
จะเอาสังกะสีมามุงก็เรียกว่าหลังอะไร ไม่เรียกว่าหลังสังกะสีนะเรียกว่าหลังคาเหมือนเดิม <laughs> จะเอากระเบื้องมามุงก็เรียกว่าหลังคาเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้ว่าหลังกระเบื้องนะเห็นไหมอันนี้ความศักดิ์สิทธิ์ของหญ้าคานะเพราะนั้นหญ้าคามีคุณสมบัติ5อย่างฉันใดก็ดีคนที่มีกุศลเนี่ยจะมีคุณสมบัติในจิต5อย่าง ฟังให้ดีนะคนที่มีกุศลในจิตเป็นคนจริงเนี่ยมีคุณสมบัติ5อย่างหนึ่ง รากหญ้าคาลักษณะที่หนึ่งคืออะไรแหลมคมใช่ไหมหนึ่งเป็นคนมีปัญญาแหลมคม สอง รากหญ้าคาสกปรกหรือสะอาด
สะอาด
สะอาดคนที่มีกุศลเนี่ยจะเป็นคนจิตที่สะอาดชอบความจริง สาม คนที่มีกุศลจะเป็นคนที่ ตื้นหรือลึก ลึก <laughs> หากินไกลนะหากินไกลเป็นคนที่ละเอียดประณีตลึกซึ้ง สี่คนที่มีกุศลเป็นคนอ่อนแอหรือคนขยันหรือคนเข้มแข็งหรือคนอดทน เป็นคนอดทนใช่ไหมห้า คนที่มีกุศลในจิตมักจะปรารภการ ตนเองให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเสมอเหมือนหลังคา เพราะนั้นจึงไม่เอาหญ้าอื่นเอาหญ้าคาเพราะชอบที่จะเอื้อประโยชน์ต่อผู้อื่นไม่เห็นแก่ตัวว่างั้นเถอะอะไรที่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นฉันทำได้แต่ถ้าอะไรมันเป็นประโยชน์แก่ตัวเองบางทีจะไม่ทำเพราะถือว่าเป็นการบางทีเห็นแก่ตัวเพราะนั้น หญ้าคาจึงมีคุณสมบัติ5อย่างท่านจึง ยืมศัพท์คำว่ากุสาเนี่ยมาเป็นชื่อคำว่ากุศล เห็นไหมนี่คือประวัติศาสตร์ของมันนะ สั้นๆเสร็จแล้ว8กำมือทีเนี้ย8กำมือก็หมายความว่าใน หญ้าคาคนที่มีกุศลแล้วเนี่ยจะมีลักษณะที่รู้มรรคแปดได้ คือตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะขึ้นไปถึงสัมมาสติสัมมาสมาธิใช่ไหมเมื่อมาถึงบัลลังก์แล้วโอ้โหเรื่องมารเมื่อไหร่จะรบกันทันทีนะ ยังไม่รบกัน <laughs> มารกับพระพุทธเจ้ายังไม่ลงมือรบกันเลยป่านนี้เยอะเยอะเลยเกินหนังวันนี้ <laughs> ทีนี้พอมาถึงก็นั่งอธิษฐานจิตใช่ไหมอธิษฐานจิตว่าแม้เลือดเนื้อเหงื่อเอ็นจะเหือดแห้งไปก็ตามกระดูกกระเดี่ยวจะแตกหักก็ตามถ้าได้ไม่ได้บรรลุโพธิญาณข้าพเจ้าจะไม่ลุกจากที่นี่เด็ดขาด โอ้โหพออธิษฐานนี้กระเทือนถึงนั่นบัลลังก์มารเลยมารกระเทือนเลย ถ้าพระพุทธเจ้าไม่อธิษฐานแบบนี้มันไม่กระเทือนถึงมารนะ ที่มารรู้แล้วพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ทีนี้ก็มัวแต่ไปยกกองทัพอยู่อะกรีธาทัพแต่พระพุทธเจ้าบรรลุธรรมไปเรียบร้อยแล้วก็ไปยกทัพยกมาทุกทัพมาช้าไป <laughs> กว่าจะยกทัพมาพระพุทธเจ้าตรัสรู้เสียแล้ว ยกทัพมาในวันรุ่งขึ้นตอนเช้าใช่ไหมแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตีสาม ตีสามถึง6 โมงเช้าบรรลุธรรมแต่มารมาช้าไปมาถึงตอนเช้าพระพุทธเจ้าก็สบายมากเลยทีนี้นะฮะ <laughs> เจ้าสบายก็เข้ามาก็สู้กันละทีนี้ โอ้มาทักนะ ท่านเพราะว่าในช่วงที่พระพุทธเจ้าอุทานว่าเราเป็นผู้รู้แล้วเราเป็นไก่ตัวแรกของโลกที่เจาะอวิชชาออกมาได้ ท่าน อุทานออกมานะเราเป็นพี่ของโลกเราเป็นไก่ตัวแรกของโลกที่ออกมาจากกระป๋อไข่ได้ อาหารโลกสมิเศโถเราเป็นพี่ของโลกพอประกาศอย่างนี้แหละไปกระเทือนถึงบัลลังก์มารมารยกทัพมาเลยแต่มาช้าไป แค่ 2-3 ชั่วโมงแค่นั้นเองนะ พอมาได้ยินคำประกาศอันนี้มาก็ยกทัพมาถึงมาชี้หน้าเลย ท่านประกาศไปว่าท่านเป็นผู้เข้าถึงธรรมเป็นผู้รู้ธรรมเป็นผู้ออกจากอวิชชาได้ท่านพูดเอาเองนี่ ที่นี่ไม่มีใครเลยไม่มีใครเป็นพยานของท่านเลย ท่านพูดใครไม่มีใครเป็นพยานก็จริงใช่ไหมแล้วพระพุทธเจ้าจะอ้างใคร ชี้มือลงไหน ชี้มือลงที่แผ่นดินธรณีพอชี้ลงตรงนั้นเป็นไง แม่ธรณีก็ผุดไม่ใช่ธรณีสูบ พวกที ธรณีสูบเลยนะคนละเรื่องเดียวกันเลยนะ พอชี้ลงไปแม่ธรณีก็ผุดขึ้นมานะ ผุดขึ้นมาแล้วก็ ผุดขึ้นมายังไม่ทันผุดเต็มที่มารก็ใส่พุทธเจ้าก่อนเลยพอเห็นว่ามารไม่พอแม่ธรณีเห็นมารไม่เกรงใจพุทธเจ้าเลยความจริงตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะบีบมือผมหรอกนะอาจจะผุดขึ้นมาเป็นพยานเฉยๆพอเห็นมารใส่พุทธเจ้าก่อนยิงปึ้งปังปึ้งปังแต่ว่าพวกลูกศรลูกดอกทั้งหลายก็มาตกพุทธเจ้าก็กลายเป็นดอกไม้หมดใช่ไหม แม่ธรณีเห็นว่าออกมานี่เอาพุทธเจ้าจริงก็เลย ลูดผมเลยนะน้ำก็ไหลออกมาเหมือนกับน้ำที่ท่วมเมืองไทยเดี๋ยวนี้นะ <laughs> บุ้มบุ้มบุ้มไม่กี่นาทีเนี่ยท่วม หมดเลยนะเพราะฉะนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งฝรั่งถามอาตมาว่า ตามที่ฉันอ่านคัมภีร์พุทธศาสนาว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยเพราะ ได้ ผจญมารไปสู้มารไม่ได้แต่ว่ามีแม่ธรณีมาช่วยใช่ไหมบอกว่าพระพุทธเจ้าของยูนี่ไม่ได้วิเศษอะไรเลยถ้าไม่มีแม่ธรณีมาช่วยนะไม่มีทางยูจะมีศาสดาว่างั้นนะ โอ้โหมาเจอลูกนี้มาก็หนักตึ๊บเลยเหมือนกัน แต่ว่ามาแก้ยังไงขอผ่านไปก่อนยังไม่เฉลยนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้รบกัน หลังจากนั้นพอแม่ธรณีลูด บีบมวยผมปั๊บ ปรากฏว่าน้ำท่วมทับมารตายหมด ทีนี้ นี่คือตัวที่เป็นสมมุติธรรมในแง่ของปรมัตถธรรมเป็นอย่างไร อาจารย์อภัย ต้องแก้แล้ว
หลวงพ่อน่าจะพูดให้จบไปเลยนะ จะได้จบสักที ครับ ก็ จำได้อยู่ว่าท่านให้พูดถึงปรมัตถธรรมในส่วนที่เป็นแม่ธรณีนั้นคือใครอย่างไร นะทีนี้ผมฉุกคิดเรื่องหนึ่งว่าเรื่องหญ้าคานิดหนึ่ง ทุกวันนี้ คนไทยเราก็เอาหญ้าคามาประพรมน้ำพุทธมนต์นะ ถือว่าเป็นน้ำทำให้คนโสถิโชคดี นะก็เอามาทำเป็นกรรมแล้วก็ประพรมน้ำพุทธมนต์เอาหญ้าคา แต่ทุกวันนี้ก็มีตอกมีอะไรเสริมไปอีกว่าหญ้าคามันผุหายาก แล้วก็ ครั้งหนึ่งพระเจ้าก็ทรงสุบินนะก่อนที่จะ ตรัสรู้ก็ทรงสุบิน ว่า หญ้าในสุบินทั้งหลายเนี่ยมีสุบินข้อหนึ่งที่บอกว่า มีหญ้าคาผุดขึ้นกลางสะดือพระองค์ ผุดขึ้นมาเลยนะ ผุดขึ้นไปกลางสะดือสูงขึ้นไปเฉียดฟ้าเลย นะอันนี้ก็ ทีนี้หลายคนไม่รู้จักหญ้าคามันคืออะไรตรงนี้นะไปเที่ยวประเทศไทยก็จะบอก อาตมานี่อยู่กับหญ้าคามาตั้งแต่เล็กแต่น้อย <coughs> ทีนี้ หลวงพ่อท่านถาม ว่า แม่ธรณีนั้นคือใคร นะ ทำไมต้องพึ่งแม่ธรณี ที่จริงแล้วนี่ ก็ฉุกคิดอีกเรื่องหนึ่งว่าคนเราจะปฏิบัติธรรมได้เนี่ยโยมนั่งอยู่ตรงนี้ก็ตามเนี่ย เราเคยหลายคนเคยบ่นว่าบารมีไม่พอ ไม่มีบารมีพอที่จะมาปฏิบัติธรรมหรอกหรือปฏิบัติธรรมไม่เข้าใจทำอะไรไม่ได้เพราะบารมีไม่พอ ส่วนมากเราจะอ้างบารมีกัน เราจะสั่งสมไปอีกกี่ภพกี่ชาติบารมีเราถึงจะพอ เราทำให้พอมาได้เหรอ เรารู้ไหมว่าเราสั่งสมมามากน้อยแค่ไหนแล้วจึงจะพอบารมี นะส่วนมากก็ไปโทษไปอย่างนั้น ฉะนั้น แม่ธรณีนี้ก็ถ้าเป็นอุปมาธิฐานธรรม ขอไปเป็นพระธรรมอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นหนึ่งในบารมี ที่พระองค์จะต้อง ทุกคนจะต้องมี นะอย่างเช่นยกตัวอย่างโยมนั่งอยู่อย่างเงี้ยยกเก้าอี้ไปนั่งใต้ต้นไม้ต้นนี้ปุ๊บคำนวณดูก่อนนะ ถ้าพระอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ร่มก็จะไม่ไปไหนอย่างเงี้ย นะถ้าจะไปก็อาจจะขยับไปนิดหนึ่งได้อย่างเงี้ย นะ แล้วก็จะตั้งใจปฏิบัติยกมือสร้างจังหวะถ้าเดินก็จะ เดินเพียงแค่19 11 9แต่บางคนเดินซะสุดร่อง ส้มเลยอย่างเงี้ยก็อาตมารอจะถ่ายรูปเมื่อไหร่จะหันหน้ามาสักที หันหลังแวบหายแวบไปเลยก็มี นะอันนั้นเขาเรียกว่าไม่ได้เดินตามธรรมนะเขาเรียกว่าเดินตามมาร ทีนี้ ในส่วนที่เป็นขันติบารมีเนี่ยนะทุกคนพออธิษฐานปั๊บอธิษฐานก่อนนะ ข้าพเจ้าจะตั้งใจปฏิบัติวันนี้อยู่ในเต็นท์2 ชั่วโมงจะตั้งใจหรือจะนั่งอยู่ตรงนี้ นะจะไม่ลุกไปไหนจะนั่งให้มันครบ14ท่า หลายคน นั่งไม่ถึง2ท่าด้วยซ้ำไปอาจจะพับเพียบซ้ายเพียบขวาแล้วก็ลุกหนีเลย ที่จริงวิธีปฏิบัติของเราเนี่ยถึง14ท่านะนั่งจริงๆเนี่ย นะนั่ง14ท่านั่งแล้วก็กลับมาอีกรอบ2ก็24ท่ามันก็ยังไม่เจ็บไม่ปวดนะเพราะอะไรเพราะเราเปลี่ยนอิริยาบถตลอดเวลา นะฉะนั้นถ้าเราอธิษฐานจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เริ่มมาแล้วทีนี้ นะโอ้ ที่บ้านรู้สึกว่ายังไม่สะอาดมั้ง นะ หรือบางครั้งมีปริโภทอะไรต่างๆมันเกิดขึ้น นะ สิ่งที่เราลืมไปแล้วก็มีมันผุดขึ้นมาเพราะใจมันไปค้นคว้าใจมันไปไขว่คว้าหาตรงนั้นตรงนี้ นะอย่างที่อาตมาบอกว่าเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยคน ทำอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยได้อารมณ์ เพราะอะไร นะ มันจะขยันเป็นพิเศษนะหลังจากขี้เกียจพอยกมือสร้างจังหวะไปหน่อยก็มองเห็นนั้นก็น่าจะจัดมองเห็นอันนี้ก็น่าจะทำ ขยันเป็นพิเศษนะ แต่พอไม่ทำแล้วก็ พอไม่ปฏิบัติธรรมไม่ทำนะแต่พอตั้งใจว่าปฏิบัติธรรมแล้วก็บ้านสะอาดทันทีเลย ก็เป็นไง ฉะนั้น พอพระแม่ธรณีตรงนี้ก็หมายถึงหลวงพ่อท่านบอกว่าบีบมวยผมก็ อาตมาก็เอายืมคำหลวงพ่อมาพูดนะเพราะท่านเคยอธิบายไว้หลายครั้งจนจำได้ <laughs> ไม่ใช่คำใหม่อะไรหรอกนะ ก็คือนอกจากมีพระแม่ธรณีหมายถึงสัญลักษณ์ของความอดทนขันติ ให้มีความหนักแน่นเหมือนพระแม่ธรณี ใครจะขี้ใครจะเยี่ยวใครจะ ทำอะไรใส่ก็แล้วแต่แม่ธรณีไม่เคยบ่นจนมีคำที่คนแก่โบราณเขาจะสอนคู่บ่าวสาววันแต่งงาน ให้เจ้าอดทนคือแม่ธรณีไผสิขี่ใส่ผู้ไผสิขี่สิกลใครจะให้ทนเอานะ คู่บ่าวสาวหมายถึงว่าผู้หญิงจะไปอยู่บ้านของสามีเนี่ยให้อดทนเหมือนแม่ธรณี บางครั้งจะถูกคนนั้น กับพ่อตาแม่ยายหรือ เขาเรียกว่า ย่าใช่ไหม หรือพี่น้องอะไรต่างๆจะดูถูกเหยียดหยามอะไรก็แล้วแต่ให้เธออดทนเอาเป็นแม่ธรณีเขาจะสอน คนที่จะไปสู่ตระกูลอื่นอย่างนี้ แต่นั้นพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันหลังจากที่พระองค์ อธิษฐาน บอกว่าข้าพเจ้าจะนั่งอยู่ที่ใต้ต้น ที่บัลลังก์ตรงนี้ แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตามจะไม่ลุกจากที่ตรงนี้กระดูกจะแตกเป็นเสี่ยงก็ตาม นั่งปั๊บแล้วเนี่ย ก็มาเลยนะถ้าเป็นอาตมาก็อาจจะคิดว่าโอ้ย นึกถึงบิดาก่อน โอ้พ่อเราสุโธทนะตอนนี้ก็แก่แล้วใครจะดูแลใช่ไหม โอ้ แล้วก็นึกถึง สิริมหามายา พิมพา พระมเหสีของเราตอนนี้ก็โอ้ทิ้งไว้เป็นไม้ตั้งนานผู้หญิงเนี่ยโดยเฉพาะอินเดียถ้าทิ้งเป็นไม้แล้วก็ เขาบอกว่าเป็นกาลกิณีเลยนะ ถูกสังคมเหยียดหยามอะไรต่างๆนี่เป็น เขาเรียกว่าเป็น กษัตริย์เชื้อกษัตริย์นี่อาจจะ ไม่รู้ว่าเขาจะว่ายังไงแล้วก็ระลึกถึงลาหุนตนเองลูกชายตอนนี้คงจะ6 ขวบแล้วเราหนีออกมาจากบ้านจากเมืองคงจะกำลังจะน่ารักน่าชังจะเป็นยังไงใครจะ ให้ศึกษาเราเรียนที่ไหนจะเข้าโรงเรียนอะไรต่างๆก็คงจะพะวงบ้างนะ มีปริโภทบ้างทีนี้ จะโย่ตัวแล้วนะ จะโย่ตัวแล้วจนมีปางหนึ่งปางสะดุ้งมานะ จน ลุกดีไหมอย่างเงี้ยนะ <laughs> กลับบ้านดีไหมหรือเปล่านะคือหลังจากมือทำสมาธิอยู่จนมือออกมาอยู่ที่หัวเข่า ระลึกได้โอ้ไม่ได้ เราอธิษฐานอะไรไว้ หลังจากอธิษฐานแล้วต้องทำให้เป็นจริงตามอธิษฐานเรียกว่าสัจจะ ทำให้ได้แล้วว่ามีสัจจะ ถ้าอธิษฐานเฉยๆเนี่ยทำไม่เป็นตามจริงไม่มีสัจจะพูดอะไรไว้ไม่ทำตามเลยอย่างนี้ก็มี ฉะนั้น พระเจ้าก็พระแม่ธรณีนี่ก็หมายถึงว่าความอดทน มันเจ็บมันปวดมันร้อนมันหนาวฉันเข้าครั้งเดียวใช่ไหมตอนที่หลังจาก นั่นก็ สารพัดต่างๆที่ความคิดมันฟุ้งขึ้นมา ทีนี้หลังจากอดทนแล้วเนี่ย บางคนที่อดทนเนี่ยขันติกลายเป็นขันแตกก็มีเพราะอดทนไม่มีปัญญาก็ใช้ไม่ได้
เออบารมี10
ปัญญาตอนนี้พระแม่ธรณีทำไมต้องบีบมวยผม ก็หมายถึงว่าถ้าอดทนไม่มีปัญญาเนี่ยตายทิ้งเฉยๆ ฉะนั้นพระกรรมฐานที่ประเทศไทยไปตายตามถ้ำตามเหวเนี่ยเยอะเพราะอะไรเพราะอธิษฐานข้าพเจ้าจะเดินธุดงค์มีหลายองค์นะข้าพเจ้าจะเดินธุดงค์ จะถือวัดธุดงค์อย่างเดียวไปเจอไข้มาลาเรียในป่า ในถ้ำในเหวตายกันโดยที่ ด้วยกลัวเสียสัจจะถ้าจะออกมารักษาอะไรต่างๆนะทีนี้ก็ตายไปก็มีแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ หลังจากที่พระแม่ธรณีมาช่วยก็บีบมวยผมเลยนะจนเป็นสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองหนึ่งบ้านเรานะ บีบมวยผมหลั่งน้ำออกมาท่วมทัพมาร ก็หมายถึงว่า ไอ้คนเราเนี่ย ปัญญามันอยู่ที่ไหน
หัว
ปัญญามันอยู่ที่หัวใช่ไหม นะปัญญาจะเป็นโอ้วันนี้ง่วงมากเป็นรีดผมตัวเองไม่ได้นะ เป็นนั่งรีดศีรษะรีดผมตัวเองไม่ได้ก็อาจจะบีบศีรษะบีบขมับบ้างให้มันตื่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 นได้แล้วเนี่ยก็บอกได้อยู่ ทีนี้รีดมือผมหมายถึงว่าเราต้องใช้โยนิโสมนสิการใช้ปัญญาด้วย นะ ใช้ปัญญาในการเอาชนะ อุปสรรคที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่เราปฏิบัติอยู่ตรงนั้นน่ะมันยกมืออย่างนี้มัน ถ้าเรายกอย่างนี้มันเพลินทำยังไงเอ้ากลับเป็นมือซ้ายบ้าง นะกลับเป็นมือซ้ายยกมือ นั่งมานานไปมันหงุดหงิดฟุ้งซ่าน ก็มองไปไกลหน่อยแล้วก็หลังจากที่มันหายแล้วก็ ตั้งใจใหม่ ตั้งใหม่แต่อย่าปล่อยไปตามใจ ตั้งใจคือฉลาดในการจัดการสิ่งแวดล้อมให้เป็นสัปปายะ เอื้อต่อการปฏิบัติ นะในการทำยังไงมันจะ ให้มันพอดีพองามที่นั่งอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่านั่งท่าเดียวจน ขาแข็งขาจังก็เปลี่ยนท่าตามศักยภาพของเราทนได้ แต่เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนด้วยปัญญากับเปลี่ยนด้วยตัณหา บางคนเปลี่ยนด้วยตัณหาก็จะลุกก็ลุกจะนั่งก็นั่งจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยโดยที่ไม่กำหนดมันก็หลุดก็ขาดแทนที่มันจะเป็นลูกโซ่ก็กลายเป็นโซ่ขาดไปซะ นะฉะนั้นเปลี่ยนให้เป็นอิริยาบถแต่ละอย่างให้พยายามรู้สึกตัวซะก่อนเราจะเปลี่ยนนะรู้สึกตัวแล้วค่อยเปลี่ยน จะเปลี่ยนอีกทีก็รู้สึกตัวแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนด้วยปัญญา นะฉะนั้นไม่เกินบ่าฝ่าแรงเราหรอกที่เราจะเข้าใจได้รู้ได้เหมือน ถ้าเป็น ราชาศัพท์เขาเรียกว่าตรัสรู้ ถ้าเป็นบ้านเราเรียกว่ารู้เฉยๆเนี่ยคำเดียวกัน นะถ้าเป็นราชาศัพท์เขาเรียกว่าตรัสรู้อย่างเช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราจะรู้อะไรพระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว ก็ได้เพราะเป็นคำราชาศัพท์ก็รู้ตัวเดียวนั่นแหละ นะ แต่ว่าถ้ามันรู้สึกว่าเป็นคำที่อลังการเหลือเกินใช่ไหมรู้อะไรก็ รู้ธรรมะที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆนะรู้อะไรแล้วก็ ค่อยคุยอีกอย่างหนึ่งแล้วถ้าปล่อยให้รู้ก่อนมันจะไปคิดเอาเองอีกว่าข้าพเจ้ารู้แล้วรู้ยังไงรู้ตามที่หลวงพ่อบอกนั่นแหละ อะไรล่ะหลวงพ่อพูดไปก็ จับเอามารู้หมดอย่างนี้ก็ไม่ได้ ฉะนั้นธรรมะท่านบอกว่าให้มันเกิดเอง ให้มันเกิดพร้อมกับสภาวะ อาตมาท่านบอกว่าคนขออภัยท่านนี้เพิ่มนิดว่าทำไมถึง ทุกวันนี้พระในประเทศไทยนี่เรียนจบกันเยอะ ระดับด็อกเตอร์เขาเยอะทำวิจัยเรื่องคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละอริยสัจสี่ไตรลักษณ์ มรรคมีองค์แปดจบกันมาเยอะแต่ทำไม พอจบแล้วก็รีบสึกไปมีครอบครัวแล้วก็ ทำการทำงานสอนหนังสือไป เพราะอะไรทั้งที่รู้สิ่งที่พระเจ้าสอนทั้งหมดนั้นวิจัยจนละเอียดแต่ทำไมถึง ไม่เกิด ไม่เข้าใจสภาวะ นั่นเป็นตัวหนังสือหลวงพ่อเทียนบอกว่าเป็นตัวหนังสือ เพราะมันไม่มีสภาวะมันไม่เกิดความเบื่อหน่ายศึกษามันไม่มีสภาวะให้เกิดความเบื่อหน่ายไม่เบื่อหน่ายก็ไม่คลายกำหนัด ฉะนั้น อันนี้ก็คงจะตรงประเด็นในส่วนที่เป็น พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะในส่วนที่เป็นปรมัตถ์คือต้องใช้ปัญญานอกจากขันติอย่างเดียวต้องใช้ปัญญาประกอบด้วย ในส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องเราก็ค่อยเสริมอีกทีหนึ่งครับ